โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ติดสติกเกอร์ Camry acv สี่สิบ นะครับ หลังจากเราไปเคลมสี รอบคัน ขาวมุก นะครับ ขาวมุก เคลมสีรอบคันขาวมุก เดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ตรงมุมกระโปรง นะครับ การเคลมสีรอบคันสติกเกอร์จะหายหมด <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตัวนี้ นะครับ สั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศ เราจะติดมุมนี้นะ เราได้ลงแชมพูไปแล้ว แล้วก็จะมีที่รีด อันนี้ก็คือ เคลมสี นะครับ เคลมสีรอบคัน จึงต้องตอนที่ แดดออกแรงๆนะครับ มีเปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ คู่นึงไม่กี่บาทนะครับ สั่งนำเข้าจากต่างประเทศเหมือนกันตัวนี้นะครับ ของผมจะเป็นประกันชั้นหนึ่งนะครับ ของเอ่อเอาหลุดไปแล้ว นะครับ เป็นประกันคุ้มภัยนะครับ คุ้มภัยประกันภัย นะครับ ก็ เสียค่าอีกเซฟไหม ไม่รอดครับ เคลมรอบคันยังไงก็เสียนะครับ นะครับ ตัวนี้ขาวมุกนะครับ สีเหมือน ต้นฉบับโรงงาน ถูกเบอร์ที่สุดนะครับ อู่นี้ นะครับ ก็ เลือกทำที่นี่นะครับ กับประกันคุ้มภัย นะ เสียค่า เอ็กเซฟ อยู่ที่ ห้าพัน บาท นะครับ ผมเสียค่า เอ็กเซฟ อยู่ที่ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาทนะครับ ก็สี ผมทำมาก่อนหน้านี้ทีหนึ่งเมื่อประมาณสัก ห้าหรือหกปีที่แล้วนะครับ สีไม่เหมือนต้นฉบับนะครับ โตโยต้าขาวมุก จะออกเหลืองติดเหลืองนิดๆติดเหลืองนิดๆนะครับ สีต้นฉบับเขานะครับ พอดีอันนี้มัน อะไรเนี่ย แดดไม่มีเป็นช่วงเย็นช่วงบ่ายเย็นละ อาจจะไม่มีประกายมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าได้แดดกลางวันร้อนๆเนี่ย ประกายเยอะๆนะครับ เท่าที่ดูก็สวยงามไม่ผิดเพี้ยน นะครับ หมายถึงโทนสีนะครับ แต่ความเหมือนของทุกชิ้นเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่ามันมันเคลมรอบคันเนาะ นะครับ เคลมรอบคันก็จะต้องเหมือนนะครับ แต่ถ้าเคลมเป็นจุดเนี่ย ผมบอกเลยว่าขาวมุกเป็นอะไรที่ทำ ทำยังไงก็ไม่เหมือนของตัวเดิม สีพ่นใหม่กับสีพ่นเก่า นะครับ อย่างประตูหน้าเป็นรอยจะเคลมเฉพาะประตูหน้า อันนี้เป็นข้อมูลนะ แล้วจะให้เหมือนประตูหลังซึ่งเป็นสีเดิมเนี่ย เท่าที่รู้แล้วก็เคยทำมายังไม่มีที่ไหนพ่นได้เนียนเป๊ะขนาดนั้น ยังไงก็มองออกนะครับ ขาวมุกเนี่ยบอกมองออกนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนที่เป็นเหล็ก กับชิ้นส่วนที่เป็นไฟเบอร์หรือพลาสติกพวกเนี้ย นะครับ พ่น ยังไงอย่างเนี้ยนะครับ อย่างเนี้ยผมก็มองออกว่ามันก็ พื้นสีถึงจะพ่นกาเดียวกัน ซึ่งมันเป็นปกตินะ มันก็ ไม่สามารถจะเหมือนกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น สำหรับเรื่องสีเท่าที่ผมดูนะ ขาวมุกเนี่ย ต้องทำใจ นะครับ ใครซื้อรถขาวมุก แล้วจะให้สีเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นส่วนเนี่ย เนื้อที่เป็นเหล็ก กับพลาสติก นะครับ ไม่น่าจะทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แม้กระทั่งหลุมป้ายแดงออกศูนย์ก็ยังมีความแตกต่างนิดนึงที่มองออกได้นะครับ แต่แล้วก็อีกเรื่องสีเก่าสีใหม่เนี่ยอันนี้ก็สำหรับขาวมุก นะครับ ยากนะ อันนี้ที่ทำคลิปลงให้ดูเนี่ยเดี๋ยวจะติดสติกเกอร์ด้วยแล้วก็พอดี ก็อันนี้ ล้างไปทีเดียวนะครับล้างตอนออกจากอู่ที่ทำเสร็จมันก็เลยยังดูสกปรกอยู่ด้วยแล้วเมื่อคืนก็ลุย ลุยฝุ่นลุยอะไรมาจาก อู่จากอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย ดูจะหมองหมองมองมองไปนิดนึงนะครับก็กำลังจะบอกว่าเผื่อใครนะครับหาที่ทำสีขาวมุก แล้วอยาก จะได้แหล่งสถานที่อู่ที่ทำสีดีๆนะครับ แม้กระทั่งเข้ามุมสเกิร์ตยางรองอะไรนี่เนียบมากนะที่นี่ทำงานเนียบ นะครับสวยงามนะครับแล้วก็ ตอนที่เขาพ่นรอบคันเนี่ยเขาเขาถอด ถอดหมดนะชิ้นส่วนพวกนี้ถอดหมดนะครับ นะ คิ้วเคิ้วกระจงกระจกอะไรเนี่ยเขาถอดหมดนะครับ งานละเอียดอะต้องบอกตรงว่าที่เนี่ยนะครับ สภาพสีนะครับ กระจกอะไรนี่ก็พ่นนะครับ ไฟนี่ก็เคลมมาด้วยนะตอนนั้นรู้สึกจะมี มีรอยร้าวตรงนี้นะครับ ประกันก็ใจดีนะครับเคลมเคลมให้ด้วย เปลี่ยนตัวนี้ชิ้นนี้ใหม่ นะครับ อันนี้ก็ยังดีอยู่ขอบยางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแต่ก็รู้สึกแข็งๆละเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันขอบยางทั้งสี่ประตูนะครับขอบยางตรงกระจก ทั้งชุดเนี่ยนะครับแล้วก็ ชุดยาง รางน้ำฝนนี่ก็ว่าจะเปลี่ยนสองข้างซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็ตามอายุเนาะเราก็ค่อยแก้ไขไป นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะติดสติกเกอร์ฝั่งนี้แห้งแล้วละพ่นไอ้อะไรนะ ลงแชมพูไว้ลื่นๆจะได้แปะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ลงมือแปะแล้วก็เดี๋ยวแปะก็ไม่ยากนะครับเรา เอาแชมพูมาลงใหม่เดี๋ยวลงใหม่แล้วก็แปะไปตำแหน่งมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็เอาแปะพอแปะได้ตำแหน่งปุ๊บเลื่อนได้ตำแหน่งนะครับ เราก็จะใช้ตัวรีดน้ำรีดออกจาก ตัวสติกเกอร์นะครับรีดน้ำ แชมพูออก นะครับแล้วก็รอให้แห้งเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยว ผมก็จะพอดีถ่ายคนเดียวนะครับเดี๋ยวติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอารูปลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับท้ายคลิป ว่าติดเสร็จแล้วอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็อันนี้คงทำกันได้นะครับไม่ยาก นะครับโอเคครับ ก็เรื่องสีเรื่องการเคลมสีนะครับเขาชื่ออู่โฟเซอร์วิส โฟเลขสี่เนี่ยโฟเซอร์วิสนะครับ ก็เป็นตัวแทนของคุ้มภัยแล้วก็น่าจะมีอีกหลาย หลายยี่ห้อเหมือนกันนะครับ เห็น Camry สีขาวมุกเข้าที่นั่นเยอะนะครับ วันที่ผมไปรับรถออกมานี่ก็เห็นไปจอดอีกคันหนึ่งรุ่นเดียวกันเนี่ยสีเดียวกัน โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตติดสติกเกอร์ก่อนครับผม โอเคครับ พอติดได้ตำแหน่งเนี่ย เราก็จะรีดน้ำ ที่อยู่ใต้สติกเกอร์ออกด้วย ตัว รีดน้ำออกนะครับ อันนี้ทำจากกระดาษนี่ไม่ดีนะ จริงๆต้องเป็นพลาสติก ไม่ได้เอาพลาสติกมา ผมมีเป็นพลาสติกด้วย ก็จะรีดออก ตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็ สวยดี ครับ เดี๋ยวมีติดอีกสองสามจุด แต่ว่าไม่ใช่สติกเกอร์อันนี้นะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เผื่อใครจะไปทำตามนะครับ อยากได้แบบนี้เห็นเขาติดกันนะครับ นี่เราก็จะ ค่อยๆรีดไปนะครับ ถ้าน้ำยังไม่หมดเดี๋ยวสติกเกอร์มันจะไม่ติดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะลอกฟิล์มใสๆเนี่ยออกทีหลัง รอให้สติกเกอร์มันติดแน่นก่อน นะครับ โอเค เดี๋ยวรอตอน ลอกสติกเกอร์ติดแล้วสวยๆ เดี๋ยวถ่ายให้ดูต่ออีกทีครับ โอเคครับ ก็ติดเรียบร้อยนะครับ ติดเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สติกเกอร์ ติดเมื่อสักครู่นี้ก็คือตรงนี้ นะครับ สวยงาม เดี๋ยวหาลิงก์แปะไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ใครอยากสั่งซื้อสติกเกอร์ตัวนี้ สั่งนำเข้า นะครับ โอเคครับ